ช่วงนี้มือเป็นแต่พวกหาเห็ด
ใช่ค่ะหาเห็ดเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูก็จะไป ขายเห็ดของ
เปลี่ยนรถครับ
เท่าไหร่นะ
248 จอดหน้าร้านซาลาเปาเจ๊อ้วน
ได้กับเขาก็ ไปคนเดียว
เองหยุดบ่
เองค่าอะไรวันละ400เองจะซื้อเห็ดหัวได้ตั้งหลายกิโลนะ
อยากหา
เขาบอกไม่ได้ไปหาเห็ด
แต่บอกว่ากลับบ้านไปก็มืดแล้ว
นี่มือที่ไหนเกกลับบ้านไวกว่า
แกกลับบ้านบ่าย 3 4 โมงแต่แก
แต่ก่อน
ว่าจะทำอันนี้เสร็จ
ไปกลับบ้านไปก็ อยู่ กรานโม่เลยก็แก๊ะทำอะไร
แกทำกับข้าวไงก็พี่เขียวแก
ไม่เคย
พี่เขียวแกเข้างานตอนไหนนะ
ก็เลยต้องทำกับข้าว
แกกลับบ้านไปแกต้องไปทำกับข้าวให้ลูกกินข้าวก่อน
ทำไม่กินอยู่ว่าไอ้คน ไม่กินแต่มาม่า
กิน
ต้มมาม่าผัดมาม่าเนี่ย ผัดมาม่า สองห่อนะสองห่อ
ก็แม่พวนอ่ะตอนท้องชอบกินแต่มาม่า ใช่ไหมแม่พวน ตอนท้องแม่พวนชอบกินแต่มาม่าใช่ไหม
ก็ไม่มีอะไรกินเนาะ มาม่าขวดไป
อันนี้ตังทอนไม่พอ
ใช่ทุกวันนี้ก็8 บาท
ก็ได้โอ้ยไม่ใหญ่มากเลย
โอ้หนูมีแต่แบงค์พัน
แอปเปิ้ลสาลี่ไหม่จ้าลูกละ5 บาท5 บาทนะจ๊ะ
เก็บผักบุ้ง
หมดแล้วหมดแล้วนะจ๊ะแอปเปิ้ลสาลี่นะจ๊ะ
เก็บผักบุ้งไอ้ผักบุ้งแดงข้างห้องน้ำมา ลำนึงแล้วก็ผัด
เคยตำถั่วไหมเคย
ค่ะ
ตำถั่วไหม
มา
ตำถั่วกับผัด
กลับบ้านเร็ว
5 บาท5 บาท 5 บาท5 บาท10 บาท
เลย 10 บาท
5 บาท5 บาท
พริกไทยอ่อนแล้ว พริกไทยอ่อน
เงาะโลละ30นะจ๊ะเงาะ40 บาทจ้า
เมาเมา พริกไทยอ่อนแล้วหมดหรือยังลูกค้าอยากได้
หมดแล้วเนาะ
เอาลูกก็ได้
หมดแล้ว
จากลูกละ12 บาทนะ อันนี้นะ เอาแอปเปิ้ลสาลี่ไหมคะลูกละ5 บาท 12 บาทจ้า
ว่าจะตำถั่ว
ถั่วมันละ10 บาทเลยนะจ๊ะถั่ว ข้าวโพดอ่อน10 บาท10 บาทนะจ๊ะ เอาไหมคะนี่ลูกละ5 บาทนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ38 บาทจ้า แอปเปิ้ลสาลี่ลูกละ5 บาท โลละ30เลยค่ะงอเด้อ
โอ้หมดทีละอย่างสองอย่างเลยเว้ย เริ่มโล่งเลยเว้ยเว้ย
โอ้ดันมาดันมาลูกดันมา
ขอโทษ ก็มันไม่ได้คู่กัน
1 2 3 4 5 7 8 9 10 11 110 บาทจ้ะ ไม่คู่กับใครเนาะ
25 บาท ใช่รวมแล้ว
ก็25ไม่คู่กับใครเนาะ
ของพี่กี่บาทคะ
ไม่คู่กับใครเนาะ
อย่าหาเรื่องได้ไหม ขอร้อง
สวัสดีจ้าเอาสาลี่ไหมลูกละ5 บาทเองนะหมดแล้วหมดเลยนะ มะนาวเยอะแยะเลยค่ะ ละ10 บาทก็ได้จ้ะมะนาว 30
155 บาท
50 55 บาทจ้า
อ๋อ20 บาท
ลูกเดียวนะ
ใส่65
65
5 70 88
6 บาท
ไหน ไม่ได้
เอ้ย
12ค่ะ
คุณยายก็อยู่แต่ละโม
ครับ ครับครับ
ไม่มีผลไม่มีผลหน่อยโม
เอา ก็ตอนแรกก็หนูจะลา24ไง แต่ว่าเปลี่ยนไงก็เปลี่ยนไปเป็นตอนนั้นไง
จะลาไปไหน
แล้วไอ้
วันข้าวบอก
ไม่ก็ตอนแรกพรุ่งนี้มันวันเกิดพี่โบรู้แต่กลับมาไม่ได้กลับ
โอ้วันเกิดมีวันเกิดเลยเหรอ
เอา ไอ้ดูลูกชิ้นแชมป์ติดหมูอ่ะอยู่ในตู้เย็นมีไหม
คนเราเกิดวันเดียวตายวันเดียว มันจะมีเกิดอะไรหลายวัน
ไอ้แชมป์
นี่อ๋อผลไม้ใหญ่สุดที่เลย
ยายต้อง มีผักในตา
เป้ลง
เจ้าเจ้าเจ้า
ไปเอากลับบ้านได้แล้ว
ไอ้จะกินอย่างนั้นแหละจะได้ ง่าย
มะเขือพวงพอได้เด็ดเลยจ้า
เดี๋ยวบอกพวกนั้นเด็ดให้ว่าโบเด็ดพวกกระพวงรวมตัวกันเร็ว แม่บัวกี่กิโล
5 30
50 บาทโทรไหมโทรศัพท์ร้านโทร
โทรศัพท์ร้านอยู่นู่น เอ็งก็ดูใส่พวกตะกร้าวะไม่เอาของเขาเองก็รั่วตัว
เนี่ย
จะตั้งเรือ
บาทเลยนะคะ
จะตั้งเรือแล้ว หมดแล้วพี่หมดจริง
หมดจริงแล้ว
เออเอาตอนนั้นไปเด็ด
ไอ้น้ำตอนที่จะมาให้ซื้อสังที่ก่อน15 บาท ไม่ได้
เยอะขนาดนี้
แกเอาวันละ2 กิโลถามแกแกเอากี่กิโล
วันละสอง
มันจะเด็ดให้ถูก
ไม่งั้นไม่ได้กลับบ้าน ไอ้ซื้อที่หาแม่มาสิ
ฮัลโหลเอาลูกชิ้นมาให้ขาย
เห็นไหมแกไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น
วันนี้โอ้ยมันติ้ง
เอามาเย็นนี้เลย ลูกชิ้นหมูหมดเอ็นหมดจ้า จ้าเย็นนี้คืนนี้แหละ เอาเอ็น10เอ็น10แล้วก็เอาหมูกับเนื้ออย่างละยี่ จ้าตัวครึ่งโลครับแต่เอ็นอ่ะตัวโลหนึ่ง โอเคค่ะ จ้า
ปกติแกกินแต่ลา
โอ้เมื่อวานนะมีแต่คนแบบ ทำไม ล้างตลาดแล้วมีแต่
เมื่อวานมีแต่คนอันนี้กันเลย ลุงชัยกับพี่ต่อก็รอบหนึ่ง
เอาว่าเลยจ้าเอาสาลี่ไหมยายลูกละ5 บาทเนี่ย15 บาทเองนะยาย
เห็นพี่ตุ้ยบอกเมื่อวานพี่หมู
เออตาลองย่อยเนี่ยเนี่ยมาเพลงนะ
พี่บอกแกเป็นไรแกลมเสีย พี่บอกแกลมเสีย
อย่างเดียว
ป้าบอกว่าน้องเอาถั่วอันเก่ามาเอาไปจะได้ป้าเลยเอาใหม่อันใหม่ แล้วพี่บอกเอามา มองอันเก่าแล้วจะให้อันเอาอันเก่าอันใหม่มาขาย แล้วอัน
โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ